แฟนเนี่ยชอบหักหน้าเวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับชอบช็อต feel แก้ไขปัญหานี้ยังไงดีครับ
พฤติกรรมของมนุษย์ทุกคนล้วนมีเป้าหมายล้วนมีจุดประสงค์นะครับการที่เขาเลือกที่จะแซวเราหรือหักหน้าเราต่อหน้ากลุ่มเพื่อนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนของเขาหรือกลุ่มเพื่อนของเราเนี่ยเขาอาจจะอยากได้ความสนใจจากกลุ่มเพื่อนหรือว่าอยากจะโชว์
อืม
power
อืม
จริงๆก็จะมีทริกมาหักห้ามพฤติกรรมเหล่านี้ของคนที่กำลังกระทำเราอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
แฟนชอบหักหน้าต่อหน้าคนอื่น ทำอย่างไรดี
เป็นปัญหาของคู่รักเนาะที่อาจจะเจอกันบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือว่าหญิงนะครับก็คือแฟนเนี่ยชอบหักหน้าเวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับชอบช็อต
อือฮึ
feel นะครับชอบทำให้เรารู้สึกแย่นะครับแก้ไขปัญหานี้ยังไงดีครับไม่ให้มันเกิดขึ้น
ก็จริงๆแล้วพฤติกรรมทุกพฤติกรรมของมนุษย์นะครับล้วนมี จุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆก็คือว่าตัวแฟนอยากที่จะแซวเราอยากให้เราเหมือน มีอารมณ์ขันตลกหรือว่าไม่เครียดในสถานการณ์ที่แบบเราประหม่ามากเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยบางอันนี้คือคิดในแง่แบบแง่ดีเลยนะครับ
อืม อืม เพื่อให้เขาชิลเพื่อให้มันดูความมีความสนิทสนมแบบเข้ากับกลุ่มเพื่อนได้แนะนำนู่นนี่ให้มันดูเป็นแนวตลกๆไปใช้ความตลกเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอืม
อา อา ใช่ ใช่ แต่ว่ามีแง่ที่ดีแล้วก็ต้องมีแง่ที่ร้ายนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าพฤติกรรมของมนุษย์ทุกคนล้วนมีเป้าหมายล้วนมีจุดประสงค์นะครับการที่เขาเลือกที่จะแซวเราหรือหักหน้าเราต่อหน้ากลุ่มเพื่อนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนของเขาหรือกลุ่มเพื่อนของเราเนี่ยหนึ่งเลยคือ
อืม อืม
เขาอาจจะอยากได้
ความสนใจ
ความสนใจจากกลุ่มเพื่อนหรือว่าอยากจะโชว์
อืม
power
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องดูอีกทีว่าทำไมเขาถึงอยากได้สิ่งเหล่านั้นเพราะอะไรถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยเวลาที่เขาอยู่ในกลุ่มกับเพื่อนเขาโดยปกติเลยตัวเขาเป็นคนที่ไม่มี power เลยในกลุ่มเหมือนตัวเขาเป็นคนที่ได้รับความสนใจน้อยที่สุดในกลุ่มเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยพอเขาเจอโอกาสเสร็จปั๊บเขาก็เลยพยายามที่จะคว้าโอกาสตัวนั้นโดยที่ใช้เราเป็นเครื่องมือ
อืม อืม
อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะครับมันล้วนไม่ได้เกิดผลดีเลยเนาะถ้าเกิดมันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ
รู้สึกแย่
รู้สึ กแย่หรือรู้สึกไม่ดีอะนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการคุยกันนะครับเพราะว่าการที่เราเลือกที่จะพาเขามากลุ่มเพื่อนของเราหรือการที่เราอยากจะไปกลุ่มเพื่อนของเขาเนี่ยอันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้รู้แล้วว่าเรากับเขาอะอยากที่จะสนิทกันมากขึ้นแต่ละฝ่ายอยากที่จะเรียนรู้โลกของอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้มากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่
อืม
เกิดเรื่องราวแย่ๆหรือว่าอะไรที่แบบเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเนี่ยก็เลือกที่จะพูดคุยกันแต่อาจจะพูดคุยกันหลังจากที่กลับมาแล้วก็ได้แล้วหาที่สงบๆนั่งคุยกันแล้วก็อาจจะมีท่าทางที่จริงจังนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่ติดเล่นไม่ใช่
อืม อืม
แบบว่าไม่จริงจังเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คุยกับเขาตรงๆทำท่าทีที่จริงจังแล้วก็คุยกับเขาตรงๆว่า
อืม
การที่เธอทำแบบนี้ๆมันทำให้เรารู้สึกแบบนี้ๆซึ่งเราไม่ค่อยโอเคเท่าไรเราไม่สบายใจเรารู้สึกเหมือนเป็นตัวตลกอะไรเราก็สามารถพูดกับเขาตรงๆได้เลยครับโดยที่ไม่ได้ใช้คำพูดที่รุนแรงมากเกินไป
อืม อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเขายังมีพฤติกรรมแบบนั้นอีกคราวเนี้ยเราก็อาจจะมาหาจุดประสงค์ที่แท้จริงแล้ว
อืม
ว่าพฤติกรรมที่แท้จริงของเขาจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ครับแล้วก็จริงๆก็จะมีทริกมาหักห้ามพฤติกรรมเหล่านี้ของคนที่กำลังกระทำเราอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ไม่ได้อยากให้ใช้
อืม อืม อืมอันนี้คือในกรณีที่รู้สึกว่า
ซึ่ง
มีการพูดคุยจริงๆจังๆแล้วพยายามหาวิธีปรับปรุงแล้วพยายามบอกเหตุผลว่าเฮ้ยเรารู้สึกไม่ดีอะไรยังไงแล้วพยายามทุกอย่างแล้วในการพูดคุยดีๆเพื่อปรับตรงนี้ให้มันดีขึ้นแต่ถ้าไม่โอเคก็จะมีวิธีอื่น
อือฮึ ครับ ใช่
อืม
สมมุติว่าเขาพูดอะไร หักหน้าเราเงี้ยนะครับเราก็อาจจะนิ่งแล้วเราก็ตอบกลับไปโดยสิ่งที่เราตอบกลับไปอาจจะทำให้เขาอึ้งหรืออาจจะเป็นเชิงหักหน้าเขาเล็กๆน้อยๆก็ได้เพื่อให้เขารู้สึกว่าการที่โดนแบบเราเนี่ยมันรู้สึกยังไง
อืม อืม
แต่ว่าต้องระมัดระวังคำพูดดีๆพยายามไม่ใช้คำพูดที่
อืม
พอกลับบ้านไปปุ๊บมีปัญหากันแน่นอนใช่อะไรประมาณนี้
เกินขอบเขต คือมันอาจจะต้องเป็นการ มีเป้าหมายชัดเจนว่าเราทำแบบเนี้ยเพื่อให้แค่เขารู้สึกความรู้สึกเราไม่ได้มีจุดมุ่งร้ายถึงขั้นแบบอยากจะทำร้ายจิตใจเขาอยากจะเลิกอยากจะอะไรมันเป็นความตั้งใจที่อยากให้เขาเปลี่ยนในสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราทำมาหมดแล้ว
ใช่ อืม อืม ครับ
แต่จริงๆผมว่าค่อนข้างเสี่ยงเนาะ
เสี่ยง
ลองดูดีๆนะครับถ้าจะใช้วิธีเนี้ยถามว่ามันได้ผลไหมไม่ได้ยืนยันว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลมันแล้วแต่เลยนะครับผมบอกก่อนว่าแม้กระทั่งวิธีที่บอกมาก่อนหน้าเนี้ยก็ไม่ได้ยืนยันว่าทำแบบนี้แล้วมันจะได้ผลจริงๆมันอาจจะต้องมีหลายขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานี้ต้องสอบถามถึงสาเหตุที่มาที่ไปและเราสามารถทำอะไรร่วมกันได้บ้างซึ่งวิธีที่คุณเลียวบอกเมื่อกี้มันก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งแต่ว่า
ครับ ใช่
เราต้องรู้ตัวเองนะว่าเราต้องการอะไรจากเขา และเราต้องมีความชัดเจนไม่ใช่ว่าเราต้องการในสิ่งที่ไม่ดีนะครับแล้วก็คิดว่ามันอยู่ในขอบเขตที่รู้สึกว่าเขารับได้แล้วผมแนะนำว่าคนที่อาจจะรู้จักคนคนนั้นดีที่สุดที่คุณคิดว่ามีปัญหาด้วยก็อาจจะเป็นตัวคุณเองดังนั้นคุณก็ต้องดูด้วยว่าคำพูดไหนหรือวิธีไหนที่เหมาะสมไม่ให้มันรุนแรงเกินไป
หรือว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เลยจริงๆไม่ได้เป็นงานสำคัญๆจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็พยายามไม่ต้องไปด้วยกันก็ได้
อืม
นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติเขามีพฤติกรรมแบบเนี้ยบ่อยๆต่อไปเราก็หลีกเลี่ยงที่จะไปกับกลุ่มเพื่อนเขาหรือว่า
เหมือนถ้าคุยไม่ได้แล้วใช่ไหมถ้าคุยไม่ได้ปรับปรุงตัวอะไรไม่ได้แล้วที่เหมือนผ่านเฟสแรกไปแล้วเนาะเมื่อกี้ที่เล่าไปว่าเออทำอะไรยังไงได้บ้างคุยนู่นนี่ทุกอย่างแล้วถ้าไม่ได้จริงๆก็หลีกเลี่ยง
ใช่ ครับ หลีกเลี่ยงการไปด้วยกันแล้วกันถ้าเกิดไม่ใช่งานสำคัญจริงๆแต่ถ้าเป็นงานสำคัญจริงๆที่จะต้องไปด้วยกันอีกไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานของครอบครัวญาติเราที่เราจะต้องเชิญเขาไปด้วยหรืองานขึ้นบ้านใหม่นั่นนู่นนี่หรืออะไรงานที่แบบ
อืม อืม อืม
จะต้องพาเขาไปจริงๆหรือว่าเขาจะต้องพาเราไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะ ตักเตือนเขาก่อนที่จะไปเลยก็ได้บนรถบนอะไรก็ได้หรือที่บ้านก็ได้ตักเตือนเขาก่อนเลยว่างานเนี้ยเป็นงานสำคัญงานจริงจังนะเพราะฉะนั้นอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้แบบนี้ต่อหน้าคนอื่นอีกเรารู้สึกไม่โอเคแล้วยิ่งอันเนี้ยเป็นทางครอบครัวของคุณหรือเป็นทางครอบครัวของเราซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไร
อืม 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 อืม
อะไรงี้ก็ตักเตือนก่อนที่จะไปเลยก็ได้เพื่อตัดปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น
อืม อืม
ประมาณนี้
คือผมว่าโดยรวมเนี่ยจริงๆแล้ววิธีการแก้ไขปัญหานี้เนี่ยมันควรจะเป็นการคุยกับผู้ที่มีปัญหาเนี้ยต่อหน้าเนาะเพราะว่า
อืม
มันอาจจะต้องทราบสาเหตุทั้งตัวคนปรึกษาว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงทำไมถึงทำแบบนั้นหรือเขารู้สึกยังไงเพื่อแก้ไขปัญหาจนถึงแบบรากลึกจริงๆนะครับเพื่อให้ปัญหานี้มัน สามารถแก้ได้คลี่คลายได้นะครับแต่ว่าถ้าให้ข้อมูลโดยรวมเนี่ยที่เน้นก็คืออยากให้ คุยในเรื่องนี้ให้มันเป็นซีเรียสจริงๆจังๆจริงๆนะครับแต่ว่าก็ต้องหาเวลาหรืออารมณ์ที่มันเหมาะสมของทั้งคู่เนาะในการคุยไม่ใช่ทะเลาะกันแล้วก็บอกถึงความรู้สึกเราที่เราโดนแบบนั้นบอกถามถึงเหตุผลว่าเอ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเพื่อแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับแล้วก็รอดูการปรับปรุงตัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ไม่ดีก็ได้ในการทำแบบนั้นดังนั้นถ้าเราพูดไปมันอาจจะแก้ไขปัญหาได้เลยแต่ถ้าเขามีจุดประสงค์อย่างอื่นก็เราก็เคลียร์ปัญหานี้กันไปเรื่อยๆอันนี้คือในส่วนของเฟสแรกแต่ถ้ารู้สึกว่ามันแก้ไม่ได้จริงๆก็จะมีทางที่ คุณเลียวบอกนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องการหลีกเลี่ยงนะครับลองดูว่าอาจเป็นเพื่อนเขาเราก็ไม่ต้องไปเพื่อนเราเราก็ไปของเราเองดูว่าทำแบบนี้ได้ไหมหรือไม่ก็ใช้วิธีแบบให้เขารู้สึกแบบที่เรารู้สึกแต่อยู่ในขอบเขตที่มันพอดีนะครับเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าเรียนรู้ไปบ้างว่ามันมีความรู้สึกยังไงนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับอาจจะต้องพิจารณาหลายๆองค์ประกอบด้วยกันนะครับหรือถ้าจนสุดท้ายแล้วถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆในงานบางงานนะครับก็ลองดูเตือนเขาก่อนที่จะเข้าร่วมงานนะครับ